บวกสามพันหงายสามตัวก็บวกเก้าพันเนี่ยเหรอ
อยู่สี่ตัวก็บวกหมื่นสอง
เก่ง
แล้วมันก็บวกเรื่อยๆนะ
ไม่ไม่มันบวกต่อตัวเองที่หงายอยู่อะแล้วก็ตัวเองที่ช่องแวน
ก็คือต่อให้เราไต้ตัวอื่นมันก็บวก ใช่ปะ
บวก
ชี้เก่งอยู่นะ เอาตัว
เรามาเลือกสายไทม์ลีฟอะ
เทคมันทำงานในจีกับ
เอามาหงายเอา
แวน
เมื่อกี้โจมตีโซนหนึ่งหงายจีโซนเอานี่ดีกันอุ้ย
บอกเลยเมลัมอะเบต้าแน่
ไม่รับเครียดเหรอวะเนี่ยเหรอ
เวลัมจะ comeback ไอ้เหี้ย
เบต้าเกียร์
น้ำตาจะไหล
อุ้ย บอกแล้วระวังสายไฟลัด
เอ้ยเอาฟอสออกมาหน่อยเวลัมจะ comeback แต่ว่ากู
เฮ้ยเป่ายิงฉุบกันดีกว่า
กูจำวิธีทำลีฟไม่ได้ละ
ทำนี้คือเกรดต่ำกว่าปะ
ไม่ ไม่เล่นเกียร์มาชาติหนึ่งพี่ก่อนใช่ไหม
อ่า เฮ้ย โห สุดยอดไปเลยเด็กของฉัน อ่า เล่นไม่ได้
อะไรอะหุ้ยอะไรวะเนี่ย ชิบหาย
คงไม่มีใครใส่อันนี้มาใช่ไหมอะไรนะ
สวย
มีทรีแฟดอย่างเงี้ย
แล้วหนึ่งยังไม่ผ่าน
สี่
ลงอะไรไปให้โดนยิงก่อน
เนี่ยรู้
เอ้ยยังก็ได้นี่หว่ามันยังไม่ไรดาร์กผ่านเลย
ที่มัน
ไม่กล้า
ไม่ใช่
ไม่เข้าเอ้ยกำลังจะพูดว่าไม่เข้าเลย
คิดพลังมัน
ดอเผาไปเทิร์นจั่ว
ลงสายไฟรักนะ
รักคืออะไรนะช็อตเหรอ
ไม่ช็อตไม่ช็อตพูดอย่างนั้น
ไปจั่ว
เฮ้ย มันบาย มันใส่มาด้วยอะ
ลงเออกูลงโน่ดันผิดเลนชิบหายละเอาลงอะไรไปให้โดนตีนขึ้นหน้าเลยอะเปิดทิกเกอร์ออกเหมือนห้าแวน
นี่
ผ่าน
ไม่ใช่โน่โน่
เลือกอะใครเลือก
อัดยังวะลืมดูเลย
เอ้ยเดี๋ยวคิดก่อนนะ
คิดดีๆนะใครเลือก
ไม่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 กดเทคแม่มแล้วจั่วตัวเองบวกห้าพัน
อะฮะ
คอ
ยืนหมื่นนะ
หมื่นหนึ่ง
ถ้าฮิตไอ้นี่มันจะหนึ่งได้เข้าไอ้นั่นไม่เข้าอยู่แล้ว
ไอ้นี่ได้เดียว อันนี้ไม่เข้าไปเคลียร์ได้
ใช่คิดก่อน
ประเด็นคือพวกเกียวโดนปลดแบนแล้วไง
รู้อยู่คิดเลย
สแตนพลังเหมือนท่าไหม
ฮิต
เรือ
ผ่านละ
เอาล่ะฉันต้องจั่ว อะไรก็ได้ที่ไลได้
เอาละฉันต้องฟาร์ม
หนทางการอยู่รอด
กูกำลังจะตายแล้ว
โอ้ เล่นได้ ว้าว เฮ้ย นี่มันเลิศเอ้ยมันใส่จริงก็แหละมันใส่วะนะก็น่าใช่มั้งมันไม่มีทิ้งมันต้องเอาจีโซนออกมันต้องเอาจีโซนออก
ไม่ กูยืมผิด
อีกแล้วเอ่อ
เล่นอะไรดี จังหวะนี้เปลืองของอะ คิดก่อน
บทรวมเลยเป็นสามนะบอกก่อน
โคตรเปลืองเลยวะ
จบเพิ่ม
เออหน้ากูก็จะตายแล้วไอ้เหี้ย
ตายอะไรมันรีชวดไม่ถึงสิบมันก็เล่นไม่ได้
กูจะตายเพราะกูไม่มีอากาศ
ดูดูดูอะ
เหี้ยเอาไงดี ช่างมันแล้วกันแปดแวนที่พลัง
ไม่นะลัวอาร์ตจัวจัวอะไร
ผ่าน
เฮียโกงจัด
เฮ้ยฉันกำลังจะตาย
Style Generation โอเค ฉันไปใครเนี่ย ชี้ก่อน
ใครก็ได้กูจะตาย
สามพัน
อือฮึขนายุทธพี่กำลังจะตายจริง ๆ แล้วนะ ขอฮิวหน่อย ไม่ขอฮิวทิกเกอร์ดิ
ฮิวฮิวเสร็จเอ้ย
ถ้ามึงจะฮิวอีกแกมึงชุบกูเลยก็ได้นะ
เอ้ยถ้าชุบมันอย่างงี้เป็นไงวะ เอออะไรอย่าง
เออ
ก่อนอืม
You will not kill my ally ผมให้บัฟคุณละ
แล้วก็มีคนโทรมาแล้ว
แล้วก็
คุณชุบผมตอนมีคนยืนอยู่ด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้ให้ไปรับที่ไหน
ที่สอง
ให้เรา
สกิล
เอาไม่ต้องเหรอ
จวหนึ่งแล้วก็สกิลตัวสอง
โอเค โอเคเราไปหาแล้ว
บ๊ายบาย
อ๋อ
บ๊ายบาย
คำว่าเดี๋ยวออกคืออีกห้านาทีไงล่ะ
เนี่ยมันจะปิดผมแล้วอะ
ผมรอรอดูเขาปิดผมจะไปแล้ว
จะรีบแล้วกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเช้าๆบ่ายๆสายๆเย็นๆ
ไม่ช่วยไป
เรียกมันจะสิบเอ็ดโมงนะไอ้เหี้ยมันเหลือชั่วโมงนึง
เออ
แต่ฟอร์สเยอะขนาดนี้เหรอวะ เพราะมันเป็นสีดำมาเหรอโทษทีเอ้ย
ใช่โปรเทค
พูดเด็ก
อ๋อ
โปรเทคไง
พูดเด็กไง
โปรเทคไง
พูดเด็กไงแปลกใจตรงไหนใช่ไหม
protect damage เหรอวะ
เออโปรเทคทำไงนี่ไง
เอ้ยพูดเด็กกันไหม
เออมันทำไม
ไม่
สิบ
ไม่กูไม่เคยเห็นสีดำไง
ให้
แถวหน้าบวกหมื่นห้าคิดว่าหนึ่ง
ขนาดผม Excel ดำกูยังไม่สังเกตเลย
เออ
ไหนให้สีดำวะ
อยู่บ้านกูลืมไปกูไม่ได้พก
เป็น promo เหรอ
มาแค่
โปรโมซื้อขาย
สองรอบหมื่นห้าหมื่นห้าสามหมื่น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 แปดสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองขี้สองขี้ของสงกาด
ไม่รู้สิ ไม่ได้ตามเลย
ฮิวอะนะราวิทมันไม่ยากหรอกนะ
ใช่
ขอสองการหมดเลย
เขาต้องการมาเลย เพราะผมจะได้ตีอีกประมาณสองเว็บ
ข้างละเท่าไหร่
ไม่อ่านแล้วก็ลืมไอ้เหี้ย
ถ้ากูออกฮิวกับดออะกูรอด บวกไปอีกสองหมื่นด้วย
ขี้โม
โกงตรงข้างละสองการนี่แหละแม่ง
หมื่นห้า
ไตแรกสอสองการสองคี
หมื่นห้าสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสามแปดสิบเอ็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 ดหมื่นสามหมื่นสามสองสองแปด
อ่า ถ้ากูออกฮิวกับหนึ่งที่เกิด ไอ้นี่ตีไม่เข้า
เกิน
ฮิวกันหนึ่ง trigger เออแต่ต้องได้ฮิวก่อนสำคัญสุด
ใช่ อะไรออกก่อนก็ได้
เออ
อ่า ถ้าเป็นฮิวฮิวสบายตัวดอกสแตนบวกห้า
อ่า
อุ้ย
บอกแล้วระวังอุ่นไอรัก
เอาแวนเอาแวน
อ่า
สายสะดือ
ฮิวพาแวน เป็นไง
ว่าเมื่อกี้มาแอบหยุดเวลาแล้วมาเลี้ยง
ใช่ไหมใช้ดูสองแปดเนาะ
เออสองแปด
เข้า
เข้า เอ้ยอีกหนึ่งฮิวก็ไม่เข้าแล้วดีกว่า
ไอ้พวกอุ่นไอรักเอ้ย
เอาอะไรไปกาเดียวกูเปลืองมือชิบหายเลยต้องเก็บไว้เล่น
อะจะเตะก็เตะอะไรตัวนั้นได้นะฮะติดลิซิตด้วย
เตะไอ้สัตว์ถ้าเตะกูเตะตั้งแต่ตัวนู้นเลยไอ้เหี้ย
สกิลโทมัสวัตผมเข้าใจแล้วเด็กนี้มัน
น่าจะรู้ผลแล้วแหละ
ฮิวฮิวคือรอด
ได้จั่ว
แต่ตอนนี้มาขอห้าพัน
ขอพันแต่ขอสองการด
ไอ้คู่นี้เก็บไว้เล่น
ขอพันแต่ขอสองการดผมบอกก่อนผมจะโชว์บนสแตนให้คุณดูเอง
Double stand
แน่กูก็จ่ายแบบว่านั้นรถเนาะข้างนู้นเท่าไหร่นะ
สามหก
โอ้ฮิวฮิวดีกว่าเหี้ยตายก็ได้
ตุยเย่
ก็เออหนึ่งหนึ่งแปนวะเฮียจัง
กูฮิวฮิวมึงก็ไม่ตามมึงก็ไม่เข้า
ใช่ไงก็ไม่เข้า
กูมีพีจีด้วยบอกเลย
เออ ก็จริง